สวัสดีครับ ผมเก่งจากร้านบุรินทร์แอนทีคนะครับอ่าวันนี้ลูกค้านำของมาขายก็ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ รับยอดไปอ่าเกือบแสนนะครับผมนะมีทั้งแบงค์ร้อยเรือสุพรรณหงส์นะแบงค์ห้าร้อยแบบสิบสามโทมัสนะครับผมอ่าแบงค์สิบรอแปดแบงค์ร้อยแบบเก้านะครับผมแบงค์สิบไถนานะครับชุดแบงค์ตัวอย่างนะครับแบงค์ตัวอย่างอ่ะอย่างเงี้ยชุดหนึ่งใครมีรับซื้อชุดละหมื่นถึงหมื่นหมื่นสองพันบาทนะ มีก็เอามาขายผมได้นะ ผมรับซื้อนะ อันนี้แพ็คเหรียญนิกเกิลห้าสิบบาทไม่มีอะไร อ่า อันนี้ตัวเลขไม่ตรงกันนะ อย่างนี้รับซื้อใบหนึ่งสามพันสามพันห้านะ มีก็เอามาขายผมได้นะ เหรียญสิบปีสี่หนึ่งอย่างนี้รับซื้อนะครับ เหรียญหนึ่งแปดสิบถึงหนึ่งร้อยนะ สภาพใช้นะ ถ้าไม่ผ่านใช้ก็รับซื้อเหรียญหนึ่งสามร้อยถึงห้าร้อยบาทถึงเจ็ดร้อยนะ เนี่ยเหรียญนี้รับซื้อเจ็ดร้อยถึงเก้าร้อยเหรียญห้าบาทปีสยามมินนะ มีอย่างเงี้ยเอามาขายผมได้เนี่ยรับซื้อนะ เนี่ยลูกลูกค้าเอามาขายให้นะ มีก็รับซื้อหมดเหรียญบาทช่อฟ้าสั้นช่อฟ้ายาวนะ เหรียญหนึ่งร้อยร้อยห้าสิบบาทอะไรรับซื้อหมดนะครับผมนะมีก็เอามาขายได้เนี่ย ลูกค้าเอามาขายเนี่ยเลขไม่ตรงกันนะเนี่ยแบงค์ตลกเงี้ยรับซื้อใบละพันนะครับผมมีเอามาขายผมได้นะครับเก่งบุรินทร์แอนทีครอรับซื้ออยู่นะครับ สวัสดีครับ